กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกับผม KSChamp วันนี้ผมก็จะมาเปิดเซฟ Space City รับสุดยอดนะครับผม แล้วก็ไปเปิดเซฟนะครับ 100 รอบนะครับผม ถ้าพูดถึง Space City นะครับ ก็คิดไว้เลยนะแบบออกยากมากนะครับผม มีอยู่ 3 ทางออกเองนะครับผม ออกถอดกระเป๋า แล้วก็สับคันโยก 2 ที่นะครับ ถึงจะออกได้ แล้วก็ออกจรวดนะครับ มีอยู่ 3 วิธีนะ ก็มาดูกันนะว่า Space City รับสุดยอดนั้นเขาจะ drop ของดีไหมครับ หรืออาจจะเกลือนะครับ เพราะมันมีอยู่ 2 โหมดนะครับผม ก็มีแทรกซึมกับรับสุดยอดนะ เราก็จะไปรับสุดยอดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของ drop มันจะดีไหม ถ้ามันไม่ดีจริงๆก็สงสัยต้องไปแทรกซึมแล้วมั้งใช่ไหมโอเคไม่พูดมากแล้วครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม ผมไลฟ์ทุกๆวันนะครับผม แล้วก็คลิปอาจจะมาอาทิตย์ละ 1-2 คลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go ก็ประเดิมเซฟแรกเลยนะครับผม เซฟแรกอยู่เซ็นทรัลนะครับผม เราเปิดมาก็เกลือนะ แล้วก็ดันเข้ามาตรงในไฮนะ เซฟ2ก็ตามสภาพเลย เหมือนจะมีคนมาแต่ก็แอบหวั่นนะ แต่เราก็เปิดต่อครับ มาในส่วนเซฟ 2.5 มี 2.5 เลยนะ <laughs> ใส่คำๆใส่คำๆมาเซฟที่3มา ทุกคนคงรู้แล้วแหละแม่งมันเกลืออยู่แล้วมาดูเซฟคีย์การ์ดนะครับผม นี่ก็จะอยู่ชั้น2โอ้โหกำลังเปิดคีย์การ์ดแบบหล่อๆนะ ไอ้เวรนั้นก็เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแชมป์คนนั้นเขาก็ได้เซฟฟรีของผมไปเลยแล้วกันถือว่าแจกจ่ายครับคำว่าแบ่งปันน่ะผมมีให้ทุกคนนะครับผม
You suck!
นี่แหละครับข้อเสียของการลงรูหนอนนะ ก็ขึ้นมาก็จะเจอส้งติงเหมือนตะกี้เลยนะ ใครที่ลงรูหนอนไปก็ระวังตัวไว้นะครับผม อาจจะโดนเหมือนผมนะครับ โอเคเราก็มาดูกันต่อนะผม เซฟที่7นะ ก็เกลือชิบหาย หลังจากผมเปิดเซฟเสร็จนะครับผมก็มีเสียงเดินเข้ามาหานะ นี่2ตัวนะครับ โอ้โหดูแต่ละคนนะ เซตดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆนะ อาจจะเหลือเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับผม นั่นไงครับผม ผมก็ไม่เอาอะไรนะ ก็เซตเขาไม่ค่อยมีอะไรเลย ผมก็จะไปเปิดเซฟต่อนะครับ เพราะยังไม่มีใครมาเปิดเซฟแถวนี้นะ เหมือนเขาจะมาเล่นฝั่งนี้หมดเลยนะ โอเค ผมก็จะไปรูหนอนเหมือนเดิมนะครับ รูหนอนที่เรารักนะครับ แล้วก็เกลือเหมือนเดิมครับ มาครับนี่ก็ CEO แล้วผมเซฟ9นะ แล้วก็เคลียร์บอทอะไรเสร็จแล้วก็มาเปิดนะ เฮ้ยของแดงหายไปไหนครับเนี่ย นะเซฟ10ก็คีย์การ์ดนะครับผมคีย์การ์ด CEO นะ ดอกละประมาณ6ล้านนะได้ประมาณ40ชาร์จนะครับผม นะถ้าเปิดรับสุดยอดก็2ชาร์จนะผมถ้าไปเปิดแทรกซึมนะผมก็4ชาร์จนะครับผม นะ แล้วก็มาเซฟ12นะก็ไม่มีอะไรเลยนะ ของแดงนะครับยังไม่ออกเลยนะ มีแต่ของฟ้าแล้ววะเอาวะเริ่มแปลกๆแล้ว ก็มาเกมใหม่นะครับผมเกมใหม่ก็ผมเกิดมาผมได้อยู่รอบนอกนะ รอบนอกก็ฟาร์มอะไรไปหมดแล้วข้างในก็ผมคิดเลยไม่น่าจะเหลืออะไรละเหลือแต่ brick 1อันนะครับผมผมก็มาดัก brick นะครับผมผมว่าต้องมีคนเก็บอยู่แล้วนะ นี่ไงครับมีคนมาแล้วนะครับผม พี่โล้นนะครับผม มาดิเอาดิ ชื่อชองวา มาดิ เอ้ยเต็มหัวไปดิครับเอ้ยมาดิจะเอา brick เหรอ มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีคนดักอยู่ก็ผมไงครับ มาครับเหลืออีก1ตัวนะครับผมโอ้โหเก็บ2ตัวได้นะครับผมถือว่า โคตรหล่อนะครับโคตรเท่นะถ้าเราเก็บอีกตัวได้เราอิ่มเลยนะแต่ เวลาเราเหลือ8นาทีนะครับ เราอาจจะแบบไม่ทันแล้วนะ เราต้องมาดึงของก่อนนะครับโอ้โห M14 แบบบึ้มๆนะผมแล้วก็หลีกทองนะครับผมแบบบึ้มๆโอ้โหมีกระเป๋าด้วยกระเป๋านี่น่าจะปืนเต็มเลยนะ แล้วก็ดูๆนะผมโอ้โห เชี่ยเจาะ5หวานเจี๊ยบ นะเจาะ5ผสมเจาะ4นะครับ นะผมก็จะมาดึงเชฟเพิร์ดตรงนี้นะพี่โล้นนะครับผม ผมได้ยินเสียงเท้านะเหมือนเพื่อนเขาย่องมานะครับ ไอ้หนุ่มเป็นไงล่ะ โอ้โห AUG นะครับผมก็พอไปวัดไปปาได้นะแต่เรา อาจจะกดสวิตช์ไม่ทันแล้วนะเพราะเราดึงของด้วยไง เราก็ จะถอดกระเป๋าออกดีกว่านะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสุดละถอดกระเป๋านะครับผมเพราะเราดึงของเช็คของอีกนะเผื่อมีของโดของแดงนะ นี่ไงก็มาเช็ค ตัวนี้ต่อนะครับ ก็โอ้โห M62 นะก็ดีจัดนะผมก็ เตรียมออกเลยละกัน เราก็ถอดกระเป๋าออกนะครับแบบชิวๆเลย ยังไงมันก็กดสวิตช์ไม่ทันละ นี่ 2,600,000 หลอมๆครับไปดูตาต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะรวยแบบนี้ไหม ก็มาดู 13 กันต่อนะครับผมเส้นทางอีกยาวไกลนะครับผมยังต้องใช้ใจที่เข้มแข็งในการเปิดนะครับผม คนดูก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะครับผมใครชอบก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่กดแล้วนะครับผมแล้วก็มารับชมเซฟ15กันต่อนะครับ ของแดงอยู่ไหน นะครับ มาดูดิโอ้โห ถามหาของแดงของฟ้าออกกูละขึ้นเลยนะครับผมปะเราลุยกันต่อ <laughs> บางทีมันก็ต้องมีใจขึ้นกันบ้างนะแม่งเปิดได้แต่อะไรไม่รู้นะ ก็ตัดมานะก็มีคนขึ้นบันไดมานะผมก็ ซัดไปเลยหนึ่งทีสองทีสามที ใจเย็นใจเย็นโอ้สกาเฮดนะครับผมแต่งมาดีอยู่นะ โอ้กระสุนเขาได้เจาะ3นะครับโอ้โห กระสุนบานขนาดนี้ พี่จะเคลียร์หมดแมปเลยเหรอพี่จะเอากระสุน3เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห หัวผมแตกนะครับผม เดี๋ยวเราต้องมาตั้งหลักฮิวลงฮิวเลือดกันก่อนนะ เยี่ยมจริงๆนะ โยนแฟดเข้าตา <laughs> โยนแฟดเข้าตัวเองอีก เฮ้ยแฮกคอแฮกคอมาดีครับ เอาดีโดนกระทงไป <laughs> เอาดี โอ้ผมเปิดกระเป๋ามากระสุนเขาเต็มเลย เชี่ยเจาะ3นะเราก็เชิงอยู่ตรงนี้นะครับผม อ้าว อย่างนี้ก็ยิงฟรีอีสปอร์ตสิครับ โอ้โห AKM นะครับผม หลีกใหญ่ด้วยหวานเจี๊ยบ แล้วก็ ดึงนะผมดึงให้หมดนะ เอ้ยก็เจาะสีเต็มกระเป๋าเลยอุ้ยแฮกคอสแกนมานะ มาดีมาดีแล้วก็ลุ้นต่อครับ ไม่สนครับไม่สนกระสุนสีเต็มเลยยัดใส่เซฟก่อนนะครับผม โอ้โหหวานเจี๊ยบอะนะเหมือนเขาจะดึงกันนะครับผม เอาวะมาดิ นี่ลั่นไปลั่นไปเอ้ย ลั่นลั่นให้ศัตรูกลัวนะ ยิงกดดันศัตรูนะ มาสิครับ เอ้ยมาดิ เก็บหมด3อะครับมาดิ หวานเจี๊ยบ นะเราก็มาเช็คของกันนะ เอาตัวนี้ผมเก็บไปหมดละ อุ้ยนี่ K4 นะผมโอ้300,000เลยนะ ถือว่าดีครับถือว่าดี ก็มาอยู่ใน17แล้วนะครับผม รอบที่17ของเรานะของแดงก็ยังไม่ออกนะ มีแต่ไฟแล้วก็บวกนะ <laughs> คีโกคีกาไม่ต้องเปิดแล้วไฟดีกว่าใช่ไหม ใจเย็นครับใจเย็น ทำเพื่อเพชรนะครับผมมีเพชรอยู่ในเซฟนะครับผมท่องให้ขึ้นใจไว้นะแชมป์เพชรอยู่ในเซฟ จริงไม่จริงไม่รู้นะครับผมเปิดมา20ละยังไม่ออกเลยครับแต่ Space City ไม่มีเพชรสำหรับผมว่ะ ส่วน Zero Dam กับ Black Gate นะครับผมเขาทำไว้ดีมากเลยนะเขาแจกเพชร ผมแบบละ1เม็ดนะครับผมเอาเรื่องปะล่ะ ในตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่2เม็ดนะครับผมก็ แอบมาหา Space City สักหน่อยเผื่อ Space City เขารักผมไงแต่ ดูไปดูมาละ จะผ่าน30ละจะถึง30ละ ยังไม่มาเลยนะครับแปลกจัดเลยนะ ผมก็ลงทุนคีย์การ์ดด้วยนะไม่ใช่ว่าไปเปิดแต่เซฟฟรีนะ แต่ Space City เนี่ยเซฟฟรีจะมีเยอะนะครับผมประมาณ5จุดนะถ้าเข้าไฮไป รอบนอกก็จะมี1จุดนะครับตรงนี้คือโอ้โห เฮ้ยไปไหนล่ะพ่อหนุ่มดีวูฟสายซิ่งนะครับผม เอาว่ะ สายควันด้วยว่ะซิ่งไม่พอควันด้วยหรอพ่อหนุ่มก็มาดิครับเอาเรื่องอู้หลีกใหญ่ด้วยนะเหมือนเขาจะมาฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยแล้วก็ถอดกระเป๋าออกนะถ้าเอาหลีกใหญ่มานี่นะ ผมก็ กำลังจี้คีย์การ์ดแล้วผมแม่งคีย์การ์ดแม่งกว่าจะจี้แล้วก็เปิดได้นะ เขาเรียกว่าจ่อครับจ่อ หน้าประตูแล้วนะ <laughs> เปิดมาโอ้โหพี่แชมป์ถึงกับร้อง โอ้โห แม่ย้อย เซฟ26โอ้โหทรงแบบ ไม่เอาอะไรแล้วอะนะครับไม่เอาอะไรแล้วนะไม่แจกแล้วได้เพชรไปละไม่แจกอีกละ นะครับคนดู มามันต้องมีสักวันดี Space City ของผมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เสียงเริ่มเบาละเสียงเริ่มเบาละ เริ่มออกอาการโอ้โห แม่งเอ้ย อะไรครับเนี่ย นะก็มาเช็คแถวโต๊ะ CEO นะ ทุกคนก็อย่าลืมเช็คล่ะครับ นะ ไหนๆก็เข้ามา CEO นะเราก็ดูวิวสักหน่อยเฮ้ย อะไรอะ ไอ้เหี้ยคีย์การ์ดทองแบ็กเก็ต ใช่ไหมดูราคาโอ้โห 1,600,000นะเราก็มาเปิดเซฟกันต่อครับโอ้โหถือว่าร่ำรวยแล้วนะครับผม ของนงของแดงไม่เอาละเอาคีย์การ์ดดีกว่านะ ตอบคีย์การ์ดเยอะจัดเลยละ เดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะได้ ไม่น่าจะได้ของแดงละน่าจะได้คีย์การ์ดนะ <laughs> หาตามหาของแดงแต่คีย์การ์ดมาก็ถือว่าดีนะครับผม เอาหมดครับอะไรที่มัน ล้านขึ้นนะครับ <laughs> แต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอไงเจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ยดูดิโอ้โห ก็อยู่ดีๆก็มีคนมานะผมก็จะปาดเขาสักหน่อยแล้วกัน นี่ไงขึ้นมา CEO คนเดียวโซโล่เหรอมากับทีมไม่เอาทีมมาล่ะพ่อหนุ่ม โถ่เอ้ยนี่ดูผมตัวอย่างนี่โซโล่นะครับผมที่แท้ทรูนะ <laughs> แต่ก็ลำบากอยู่นะเราก็ไปดูตาต่อไปดีกว่านะรีบไปนะผม จะได้รีบจบแม่งเจอแต่เกลือนะไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่รีบอะไรหรอกไม่มีอะไรเลยนะ โอเคเรามาดู32กันต่อเฮ้ย33นะครับ มีอะไรไหมโอ้โห34นี่ก็เหมือน33เนี่ย นะเพราะอยู่ติดกันเลย เปิดเซฟเสร็จนะเราก็แวะเช็คแถวรอบๆเซฟนะผมรอบๆห้องนะก็จะมีเสื้ออยู่2ตัวนะก็กล่องเก็บอุปกรณ์อาวุธนะครับผมอยู่1กล่องนะ เฮ้ยเคมาเฉย การ์ดแดงทุกคนแบ็กเกตนะครับผม อ๋อ1,300,000นะก็ อย่าลืมเช็คบอทด้วยนะครับผมผมก็มาเช็คตลอดเลยเพราะ CEO มันมีแต่ของดีๆนะ เรามาเช็คตัวนี้กันดูนะครับผมว่ามีอะไรดีไหม โอเคการ์ดม่วงนะครับผมโอ้โหถือว่า ตานี้ล่ำซ้ำนะผมร่ำรวยนะ โอเคแล้วก็มาเปิดเซฟ35กันต่อนะครับ ชิวๆครับชิวๆไม่ต้องคิดมาก เพราะรวยแล้วไง การ์ดแดงออกก็อารมณ์ดีนะ เปิดเซฟไม่ค่อยเจออะไรนะไปเปิดเสื้อผ้าเจอเฉยเลย แปลกจัด นะ37แล้ว มาอีกไหม จะคงจะคีย์การ์ดเนี่ย มาเหอะมาเหอะนะ ไม่เอาละของโดของแดงอ่ะคีย์การ์ดมาตลอดเลยวะ นะโอ้โหดูเปิดเซฟดีมีแต่อะไรไม่รู้นะ แล้วก็มาลุ้น39กันต่อ39มีอะไรไหม โอ้โหไม่ต้องลุ้นหรอกมาแบบนี้ นะเปิด CO กันต่อครับ มีอะไรอีกไหม CO ที่จะซ่อนของโดงของแดงไว้อีกไหมแต่ตะกี้คือแบบล่ำซ้ำนะครับ โอ้โหมาแบบนี้ตุ๊กตาทองแดงเฮ้ยทองคำโอ้โห ทองมาเฉยแต่ก็เฮ้ยยังไม่สะใจว่ะ ยังไม่สะใจนะขอเป็นเพชรได้ไหมอะ เปลี่ยนทองเป็นเพชรได้ไหมโอ้โห ก็ตัดมานะผมก็มาเล่นกับเพื่อนๆกับน้องๆกับคนดูนะก็ใครที่
เฮ้ย มี
ข้างบน
ติดตามผมใครที่ชอบ
ด้านบนมี
บน
ผมนะผมก็เข้ามาแจมเข้ามาจอยกันได้นะครับผมก็ไลฟ์สดทุกๆวัน
รอเปิดประตูมา
นะครับก็ มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็มาดูเกมกันต่อนะครับตอนนี้กำลัง
เปิดเลยก็ได้
โดนใครวะใครโดนแฟดวะ
ตึงๆเลยนะครับ
ดาวเฮ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย ปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็ม
จังหวะนี้ผมก็จะอ้อมไปข้างหลังนะขึ้นชั้น2อีกฝั่งนะครับผม
มีอีกตัวน้อง ดาวนะดาวไม่ต้องกลัว
ก็ถ้าขึ้นฝั่งตรงที่ผมยิงตะกี้น่าจะอันตรายนะครับผมก็เลยมาขึ้นอีกฝั่งนะ
อย่า ล่างไหนวะ
ส่วน น้องโอมผมก็เรียบร้อยนะครับผมตามสเต็ปน้องโอมนะ
ไอ้เหี้ยไฟใครวะเนี่ย ดีนะไม่โดนผม
ติดไฟตัวเอง
ก่อแตกก่อแตก
พลังเจ็บมากเลย
เออรู้อยู่น้อง
ไม่ตุ๊บได้ไหมเนี่ย
ดาวดาววันดาว
ลองดาวนะ
ได้
ดาวตายหมดวู้ come on
เป็นไงล่ะครับเราก็เก็บ3ตัวแบบหลอมๆแบบอิ่มๆเลยนะ
เมื่อวานนี้ผมทวงดอกเบี้ยกับแต่พีนะ
ไม่ต้องแบ่งน้องนะครับผม กับ
ดอกเบี้ยเหรอวะ
M4 แบบฟิวสุดเทพของเรานะ <laughs> เอาเรื่องจัดนะโอ้โหเ
ไหนพี่
เย้เกาะห้าน้องมาเล่นมา
ซต 5เลยนะก็แบ่งๆน้องๆนะเซต 5 นะน้องๆเอาเกาะไปนะผมส่วนผมเอาแต่ปืนนะ
ถือเกาะห้าสักคนมา น้องโอมเล่นเกาะห้าไหม
<laughs> นะครับผมมีแต่แบ่งปันครับตี้นี้นะผมใครเข้ามาเล่นนะ
เกาะห้าเดี๋ยวพี่เอาที่ซ่อมเกาะทองให้
โอเคผมก็จะมาดูอีกตัวนะก็ลุ้นๆเสร็จนะ ก็จะเปลี่ยนปืน M4 ผมไปเป็น
เอโฟเจาะห้าโอ้โห
K4 นะครับผมก็
พี่ก็ตึงเกิน
เราก็จะได้ กำไรขึ้นนะผมได้เงินเพิ่มขึ้นนะ
ได้เวลาเปลี่ยนวะ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนปืนโอ้อยู่นี่อยู่นี่ เอ๊ะโอ้โหเอาเลยน้อง
ครับผมเปิดนี่
ไหนๆเราก็ผ่านเซ็นทรัลมานะครับผมก็เช็คของหน่อยนะเผื่อเจอของดงของแดงนะทุกคนก็อย่าลืมเช็คนะครับ
เฮ้ยทองทองทองทุ่งทุ่งทุ่ง
ไม่ติด
พวกผมก็ดันเข้ามา CEO นะแต่ก็เจอเหตุการณ์นี้ครับ
มาละมาละ เฮ้ยกูโดนน้องเชี่ย
ไปไปไป
ยิงธนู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 
ไปไปไปหมด
เออเอออย่างนั้นแหละน้อง
หมด
เออเฮ้ย ไอ้เปรตเอ้ย
ผมชุบไม่ได้ผมชุบไม่ได้
เกือบตายนะครับเจอโล่2ตัวนะแต่มียูรูรูนะน้องชานะผม
เก็บไม่หมดไงพี่โอเขาเก็บให้หมดแล้ว
เขาก็ จัดการให้นะแล้วก็ได้เกิดใหม่อีกครั้งนะครับผมแล้วก็มาเปิดเซฟที่42กันต่อ
คุณครับ
เอาผมกี่ไฟ
อุ้ย มาครับของแดงอย่างนี้
เอส
มาแล้วมาแล้ว
หลังจากที่ได้ของแดงปุ๊บผมก็กดออกเลยนะครับผมได้มา3,400,000หวานเจี๊ยบ แป๊บๆนะครับก็43แล้วไวจัดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลย Space City นะ ของแดงเพิ่งออกไป1ตาเองใช่ไหมทุกคนโอ้โหแบบ โอ้ my god นะครับผม นะส่วนนั้นก็เป็นคีย์การ์ดนะครับ นะแล้วก็เป็นอะไรนะทองนะทองแดงทองแท่งนะครับผมก็มีแค่นี้เองนะ ก็ไม่เจออะไรเลยนะ รอบนี้ผมก็จะบอกทุกคนนะผมก็จะเปิดถึง55เหมือนแบ็กเก็ตเลยนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูแบ็กเก็ตนะครับผม เปิดเซฟแบ็กเก็ตนะครับ100รอบนะก็ ไปดูกันได้นะครับผม ก็เหมือน Space City เลยนะทำเหมือนกันเลยแต่คนละ map นะครับผม อย่าเข้าใจผิดนะครับผม เราก็มาดูเซฟนะผมที่48นะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะที่ผ่านๆมานะก็เกลือนะครับผมโอ้โหออกของฟ้าดูดิ สงสัยต้องไปแทรกซึมแล้วมั้ง 49 <laughs> ครับผมมา เกลือแน่นอน นะโอ้โหม่วงแล้วก็ทองนะ แน่นอนมีอยู่แค่นี้แหละ นะ เพชรอะขอเป็นเพชรได้ไหม <laughs> โอ้โหเซฟฟรีนะ ก็เปิดยาวๆเลยนะ CEO ยาวๆเลยนะ ของดีมันอยู่ที่ CEO นะ โอ้โห ของดีจริงๆเลย เปิดเซฟไปหมดละเคลียร์ CEO ไปละผมก็มารับ quest นะครับผม เจาะเซฟนะก็ลองดูดิ มันจะมีของดีไหมนะขนาดข้างในยังเกลือขนาดนี้นะเรามาดูเซฟเจาะนะครับว่าจะเกลือไหม <laughs> ปิดประตูก่อน เดี๋ยวโดนตี นะครับก็มาดูกัน นี่ออกมาแล้วครับของม่วง2ชิ้นแล้วนะ เราก็ต้องเคลียร์บอทหน่อยนะ บอทมันน่ารำคาญนะผมถ้าเราไม่เคลียร์นะเราจะตุยนะครับผม เรามาดูอีก โอ้โหมาอีกนะผมก็หวาดระแวงนะครับผม เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดนี่ มาไม่หยุดมาไม่หยุด โอ้โหเป็นของฟ้านะครับ ดูนะโอ้โหฟ้านะครับผม มาอีกนะครับ ตัวไฟ fire fire ตัวดีเลยตัวเนี้ย มาอีกครับ โอ้โหมาไม่หยุดนะ โอ้ของม่วงนะครับผม โอ้นี่ก็ของฟ้าแน่นอนนะครับผมโอ้นี่ก็ฟ้า หมดคำที่จะพูดว่ะ เราก็เดินทางมาถึงที่เซฟ53นะครับผมก็จะจบตรงที่55นะครับผม Space City เซฟ100รอบนะก็รอติดตาม EP 2 เลยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันนะครับผม EP 2 Space City 100 รอบ